สวัสดีครับ นี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับหลังจากจบเกมในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานัดแรกของซีซั่นครับศึกฟุตบอลไทยลีก1จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันเห็นปัญหาเยอะเหมือนกันสำหรับบางทีมแล้วก็ประสิทธิภาพของบางทีมที่แน่นอนเราคาดหวังว่ามันจะดีกว่านี้แต่มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเบื้องลึกเบื้องหลังครับมีโอกาสได้สอบถามไปยังโค้ชบ้างนักเตะบ้างหรือบางทีก็สืบค้นข้อมูลตามสไตล์ของผมนะครับนำมาหยิบยกเล่าให้ฟังบางทีผมก็วิเคราะห์ใส่เข้าไปด้วยนะครับเผื่อหลายท่านจะได้เห็นมุมมองมากขึ้นแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวของสโมสรที่พวกคุณตามเชียร์รวมถึงทีมอื่นด้วยนะครับอาจจะไม่ครบทั้ง16สโมสรแต่ว่าเดี๋ยวหมุนเวียนไปแน่นอนนะครับหลังจบเกมทุกสัปดาห์แบบนี้เดี๋ยวทำให้ฟังกันนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับขยันหน่อยเนี่ย2คลิป3คลิปต้องมีแน่นอนไม่รวมพรีวิวประจำสัปดาห์ที่ต้องทำอยู่แล้วนะครับถ้าพร้อมแล้ว Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับวันๆนึงเนี่ยคุยโทรศัพท์กับบรรดาหลายสโมสรคุยกับนักเตะบ้างคุยกับคนนั้นคนนี้บ้างนะครับก็มีโอกาส กรองเรื่องทุกเรื่องเอามาเล่าให้พวกเราได้ฟังแบบเพลินๆนะครับ2ช่องทางก็ Facebook กดไลค์กดแชร์แล้วก็ YouTube เนี่ย Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนแน่นอนนะครับอยากให้ครบ 300,000 Subscribe ในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้าครบ3ปีตามเป้าหมายผมนะครับ3ปี 300,000 sub ปีละแสน sub ก็เป็นเป้าหมายที่ถือว่าสุดยอดแล้วสำหรับคนทำงานแบบผมที่มีงานหลายอย่างแต่มีความสุขในการเล่าเรื่องฟุตบอลไทยให้พวกเราฟังในทุกๆครั้งนะครับและนี่ครับอย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะครับ ไปหาซื้อกันเลยนี่คือครีมอาบน้ำโชกุบุสึ for Men สะอาด smart sport นี่คือครีมอาบน้ำนะครับที่ยับยั้งแบคทีเรียได้ 99% นะครับแล้วก็มี2ขนาดนี่คือไซส์เล็ก200มิลลิลิตรนี่คือ500มิลลิลิตรนะครับไม่ต้องบอกสรรพคุณกันเยอะเพราะมันหอมมากๆนะครับ3สี3กลิ่นซื้อกันสลับใช้ได้เลยเพราะว่าผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับกลิ่นนี้ก็หอมเหมือนกันนะครับไม่ใช่เพียงแค่ครีมอาบน้ำที่ทำให้ผู้ชายเท่านั้นแต่ถามว่ามันเหมาะไหมนะครับกับคนที่ชอบกีฬาเนี่ยบอกเลยว่าตรงจุดมากๆนะครับไปซื้อเลยร้านสะดวกซื้อนะครับ 7-Eleven หรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศในออนไลน์ก็มีนะครับลองดูโปรโมชั่นนะครับแน่นอนผมว่าซื้อติดไว้ผมก็มีนะครับแล้วก็ใช้อยู่ตลอดเหมือนกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเอ้าไปดูเรื่องราวของทุกสโมสรนะครับกับเบื้องลึกเบื้องหลังเกมหลังจากจบเกมแรกครับเปิดหัวด้วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับแชมป์เก่าก็แน่นอนครับ3แต้มได้ตามเป้าหมายในแง่ของผลการแข่งขันแต่ว่าในรายละเอียดเกมยังคงต้องปรับจูนอีกหลายอย่างโค้ชมาสะครับอิชิกุนซือของทีมก็พูดถึงหลังเกมนะครับว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยมันมีจังหวะที่เล่นกันผิดพลาดและก็นักเตะทุกคนพยายามจะปรับเกมแก้ไขและก็สุดท้ายนะครับสิ่งที่ผิดพลาดทุกอย่างเนี่ยมันก็ค่อยๆลดน้อยถอยลงจนพลิกกลับมาชนะได้เป็นเรื่องที่ดีมากๆโดยรวมเขายังชื่นชมและก็ยกเครดิตให้กับลูกทีมเลยถึงแม้ว่าจะออกสตาร์ทไม่ดีแต่ก็กลับคืนสู่เกมได้เร็วส่วนนักเตะที่ทำไปถึง2ประตู อย่างศุภชัยใจเด็ดที่เพิ่งจะกลับมาจากการฝึกซ้อมกับเลสเตอร์ซิตี้ในอังกฤษโค้ชมาสะก็พูดถึงเจ้าอาร์มนะครับว่าศุภชัยเป็นนักเตะที่ดีและก็ยอดเยี่ยมเพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็สามารถมีส่วนร่วมช่วยทีมได้เป็นอย่างมากตั้งแต่ก่อนหน้านี้มาแล้วด้วยส่วนนอกเหนือจากชื่อบนสกอร์บอร์ดคนที่โดดเด่นในเกมมุมผมเลยนะครับศุภณัฎฐ์เหมือนตาผมเชื่อว่าหลายคนเชียร์แบงค์เพราะว่าเห็นสภาพร่างกายของน้องโอ้โหกลับมาเที่ยวนี้สุดๆจริงๆนะครับหลังจากไปซ้อมกับเลสเตอร์มาเขาก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักเต็มตัวมากขึ้นแล้วล่ะครับหลังจากที่คุณเนวินก็คงจะอ่านขาดแล้วว่าหลังจากเสียพี่ชายอย่างเช็คสุภโชคสารชาติย้ายออกไปยังไงศุภณัฎฐ์ต้องมาเสียบแทนพอส่งไปที่อังกฤษตัวของแบงค์เองเนี่ยปกติระเบียบวินัยก็ดีอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นว่าไปดีที่อังกฤษนะครับจริงๆน้องเนี่ยดีอยู่แล้วแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอาการบาดเจ็บสะสมมาตลอดบทบาทตัวริมเส้นนะครับจากที่เราคาดหมายว่านี่น่าจะเป็นกองหน้าคนต่อไปที่จะสืบทอดตำแหน่งของธีรศิลป์แดงดาแต่วันนี้เขากลายเป็นนักเตะริมเส้นที่อันตรายทักษะส่วนตัวไปกับบอลดีอยู่แล้วมีความเร็วและความแข็งแรงที่เพิ่มขึ้นมาตลอดขวบปีหลังซึ่งแน่นอนอาการบาดเจ็บที่มันไม่มีลดน้อยถอยลงมันทำให้การคิดการอ่านของเขาและการเล่นของเขานั้นไม่ระแวงไม่แหยงถ้ายังรักษาฟอร์มได้แบบนี้โอกาสกลับไปฝึกซ้อมกับเลสเตอร์อีกครั้งมีแน่นอนนะครับในช่วงตลาดรอบ2ของที่นู่นยังไงได้เห็นแบงค์ไปแน่ๆนะครับและยังมีโชคชั้นที่2ด้วยคือการไปต่อยอดถึง OH Leuven ผมเชื่อว่าเลสเตอร์มองอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผลงานของแบงค์เนี่ยเราเห็นตามข่าวกันในช่วงก่อนหน้านี้ที่เขาไปเก็บตัวที่อังกฤษเนี่ยมีแมวมองหลายทีมนะครับเห็นแล้วว่าเด็กคนนี้สามารถเล่นในยุโรปได้ถึงแม้ว่าในอังกฤษมันจะเป็นเรื่องยากแต่ในเบลเยียมด้วยฝีเท้าณขณะนี้เราก็เห็นว่าเด็กหลายคนจากฟ็อกฮันเนี่ยยังสามารถไปเล่นตรงนั้นได้ศุภณัฎฐ์เหมือนตาเป็นเด็ก top class ในรุ่นผมกล้ายืนยันนะครับและผมบอกเลยว่าเด็กคนนี้สามารถที่จะไปเล่นฟุตบอลในลีกรองของยุโรปได้ตามเงื่อนไขที่มันควรจะเป็นกับดีกรีของทีมชาติไทยณขณะนี้และถ้าเกิดว่าเขาดีจริงเบียดตัวจริงขึ้นมาได้เราจะได้เห็นนักเตะไทยลุยลีกในยุโรปแน่นอนเพราะว่าอายุของแบงค์ยังน้อยอยู่และควรจะต้องรีบส่งไปภายในปี2ปีนี้นะครับกำลังโอเคณวันนี้ครับตามข้อมูลถ้าเอาตามกฎเกณฑ์เนี่ยศุภณัฎฐ์ยังสามารถลงเล่นในลีกสำรองของพรีเมียร์ลีกหรือว่าพรีเมียร์ลีก2ได้อยู่ที่ฤดูกาลนี้เนี่ยเขามีการปรับลดจากการใช้โควต้านักเตะรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีลงมาเป็นรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีแต่ก็จะมีโควต้านักเตะอายุเกินสามารถลงสนามได้ 5 คนส่วนใหญ่หลายทีมก็ไม่ค่อยใช้กันเต็มโควต้าหรอกครับแล้วก็จะเก็บไว้ใช้งานในกรณีที่เอาตัวผู้เล่นจากทีมชุดใหญ่ลงมาเรียกความฟิตมากกว่าแต่ถ้าเกิดเซ็นสัญญาไว้เพื่อเล่นเฉพาะในโควต้าอายุเกินของลีกสำรองอย่างเดียวเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับประเด็นนี้มันก็จะกระทบถึงธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรพี่เลี้ยงของ3แข้งบุรีรัมย์ตอนที่ไปเลสเตอร์นั่นเองตอนนี้การเจ็บยาวจากการที่เอ็นไขว้หน้าขาดและก็พักต่ำๆในครึ่งปีนะครับทีนี้หายกลับมาอายุของเขาก็คงจะมากเกินที่จะอยู่ในทีมสำรองของเลสเตอร์แล้วเพราะจากเดิมเนี่ยนะครับการก็ใกล้จะ23แล้วเพราะเขาปรับลดรุ่นอายุลงไปเป็น U21 แน่นอนพอถอยหลังเนี่ยจบแล้วสำหรับธนวัฒน์ในเลสเตอร์ชุดทีมสำรองอนาคตจะไปอยู่ตรงไหน น่าสนใจนะครับเลสเตอร์เนี่ยสนับสนุนอยู่แล้วนะครับกับการอยากให้คนไทยมีโอกาสโลดแล่นในลีกของยุโรปและเป็นลีกชั้นนำก็อาจจะมีการปล่อยยืมตัวลงไปเล่นกับทีมในลีก 2 ลีก 1 ไหมหรือว่าจะไปที่ OH Leuven อันเนี้ยโอกาสเปิดกว้างอยู่แล้วน่าติดตามมากเอาเป็นว่าตอนนี้รักษาตัวแล้วก็ฟื้นฟูกับทีมแพทย์ของเลสเตอร์ไปก่อนน่าจะเป็นประโยชน์กับตัวเองมากที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะกลับมาที่ประเทศไทยผมก็บอกตามตรงนะครับความเป็นไปได้ก็มีเหมือนกันอะไรก็เกิดขึ้นได้ดูเคสของเบนจามินเดวิสนะครับเราก็บอกกันว่าอย่ากลับมาอย่ากลับมาแต่สุดท้ายครับพอมันหาทีมไม่ได้แล้วโอกาสในการลงเล่นเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนที่นู่นยังไงก็ต้องกลับมาเพราะที่นี่เปิดกว้างให้อยู่แล้วกับชื่อเสียงแล้วก็โอกาสของเขาในทีมชาติไทยกันธนวัฒน์ก็เป็นหนึ่งคนเหมือนกันนะครับที่ลงเล่นอยู่ในลีกสำรองเป็นส่วนใหญ่แต่มีโอกาสมาเล่นในทีมชาติถึงชุดใหญ่ซึ่งแน่นอนเขาก็พิสูจน์ได้เห็นว่าเขาก็มีคลาสของเขาอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดมาเล่นไทยลีกเนี่ยเราก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับว่าความเข้มข้นในการฝึกซ้อมในระดับของอังกฤษเนี่ยพอมาเล่นในบ้านเราเนี่ยจะสามารถเอาตัวรอดแก้ไขสถานการณ์หรือว่าช่วยยกระดับเกมได้ดีจริงหรือเปล่าก็เป็นว่าคิดในแง่บวกนะครับมาเล่นโอกาสมันเยอะขึ้นก็มีโอกาสที่จะกลับมาอยู่แล้วเพราะว่าชื่อเสียงและโปรไฟล์ในการสะสมมาของคนพวกนี้ยังไงก็ดีกว่าเด็กไทยที่เล่นในบ้านเราแล้วจะไปโลดแล่นไปหาโอกาสกับทีมในลีกดังๆหรือว่าเล่นในต่างแดนในช่วงที่อายุเยอะแล้วนะครับอย่าไปคิดเยอะครับเอาเป็นว่าถ้าน้องตัดสินใจแล้วเราให้กำลังใจซะดีกว่าส่วนมันจะไปได้หรือไม่ได้ดีหรือไม่ดีก็ค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์กันตามสิ่งที่เราเห็นนะครับกลับมาที่บุรีรัมย์ครับเมื่อทีมต้องใช้นักเตะไทยเป็นตัวทำเกมตัวนำทัพแบบนี้คำถามมันตกไปถึงตัวต่างชาตินะครับอย่างตอนนี้ลอสนาเดบูย่าก็ยังต้องเรียกความฟิตแล้วก็ตัดสินใจผลงานอีกทีนะครับว่าจะเอายังไงส่วนอายุมาซิก้าตอนแรกตั้งใจจะเก็บไว้เป็นตัวเสริมเผื่อในวันที่แฟรงค์คาสตาเยดาบาดเจ็บแต่ในเมื่อผลงานของทีมนะครับมันยังไม่ปังเท่าที่คาดหวังเอาไว้แน่นอนครับโอกาสที่จะเติมต่างชาติตัวหลักเข้ามาอีกในเลข2มีความเป็นไปได้และต้องถอดใครคนใดคนหนึ่งออกอยู่แล้วนะครับรายแรกหนีไม่พ้นอายุมาซิก้าแน่นอนก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะรอดไปหลังจากตลาดในช่วงเล็กแรกปิดตัวลงถามว่าบุรีรัมย์เนี่ยทำงานต่อเนื่องไหมและดูตัวตายตัวแทนได้ไหมผมเชื่อว่าเขาทำงานตลอดนะครับยิ่งตลาดซื้อขายในบ้านเรานะขณะนี้ไปตรงกับลีกของยุโรปคุณก็เห็นว่าบุรีรัมย์เนี่ยนะครับเซ็นนักเตะล่วงหน้าไว้แล้วอย่างดูบูย่าก็เป็นหนึ่งในนั้นแฟรงค์คาสเตดาก็ใช่เหมือนกันเซ็นไว้และปล่อยยืมไปทีมอื่นบุรีรัมย์ก็ทำมาแล้วพอถึงเวลากลับมาอยู่กับทีมตัวเองก็ไม่ต้องมีการปรับตัวอะไรมากมีแมตช์ฟิตในการลงเล่นต่อเนื่องแต่อย่างน้อยได้จ่ายเงินก่อนได้ดึงตัวไว้ก่อนไปแย่งตัวจากทีมในยุโรปมาเพราะว่าใช้สิทธิ์จากการที่ตลาดรอบเดียวกับเขาถ้าอยากได้ของดีก็ต้องสู้กันหน่อยโดยวิธีการของตัวเองตัวต่างชาติคือช้อยสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงบุรีรัมย์เหมือนเดิมในทุกสมัยที่เขาทำทีมนะครับเขาประสบความสำเร็จในลีกจากการมีตัวต่างชาติที่ปังและผลงานดีต่อเนื่องแบกทีมได้น่าสนใจนะครับว่าโควต้าในการเปลี่ยนตัวจะเป็นจุดที่อิชิอินั้นต้องมาแก้ไข และคุณเนวินก็คงมองเหมือนกันและผมเชื่อว่าเลข2อาจต้องมีการเติมตัวไทยเข้ามาเพิ่มก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันและต้องเป็น big name ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าสมมุติสถานการณ์ของทีมมันยังไม่ดีขึ้นและดูแล้วติดเครื่องยังไม่สามารถจะเบียดหนีทีมในกลุ่มเดียวกันได้เพราะบุรีรัมย์ไม่ชอบเบียดกับใครครับบุรีรัมย์ต้องการแบบม้วนเดียวจบหรือถ้าเกิดว่าจะเบียดเนี่ยต้องเบียดแบบที่บุรีรัมย์นั้นไม่เหนื่อยแบบหายใจรดต้นคอน่าติดตามนะครับมาต่อกันที่เมืองทองยูไนเต็ดครับเกมแรกแพ้ไปแบบพลิกล็อกเล็กๆแต่ถ้าเกิดดูรายละเอียดเกมจริงๆนะครับยอมรับเลยว่าราชบุรีมาดีมากครับฝั่งเมืองทองเองเนี่ยขึ้นเกมไม่ได้เลยนะครับการบิวอัพที่มาริโอถนัดซ้อมให้ลูกทีมเล่นจนชินเนี่ยมันกลายเป็นว่าถูกปิดตายหมดเพราะต้องเล่นบอลยาวประตูออกบอลไม่แม่นกองหลังมีจังหวะในการโดนบีบก็เตะทิ้งนะครับในจังหวะจวนตัวทุกอย่างมันผิดฝั่งผิดฝาไปหมดก็ต้องมาปรับแก้ไขกันต่อเพราะว่าสภาพทีมที่ซ้อมมากลายเป็นว่านักเตะเกิดปัญหาติดโควิดกันนะครับและวันนี้ครับสิ่งที่มาริโอจะต้องยอมรับและผ่านไปให้ได้ก็คือว่าปรัชญาการเล่นของเขาค่อนข้างชัดวิธีการเล่นของคุณมันทำให้คู่แข่งนั้นเห็นครับว่าถ้าบิวอัพแบบนี้คอนเซปต์ชัดเจนแบบนี้คู่แข่งเตรียมแผนมารับมือเต็มที่แน่นอนก็เป็นจุดนะครับที่น่าสนใจเพราะว่าในฤดูกาลก่อนเนี่ยเมืองทองจบถึงอันดับ4ก็จริงในภาพรวมแต่ถ้าเกิดนับเฉพาะเกมเยือนเนี่ยนะครับพวกเขาคว้า3แต้มได้เพียงแค่3นัดเท่านั้นมันชัดเจนว่าการเล่นนอกบ้านกับในบ้านเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยครับสำหรับลูกทีมของมาริโอยูรอฟสกี้ตอนนี้ครับก็รอให้บรรดานักเตะตัวหลักที่ป่วยโควิดหายกลับมาพร้อมลงสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างเช่นพวกลูคัสโฮชาพิชาอุทรารวมถึงวงศกรชัยกุลเทวินจากภาพล่าสุดเนี่ยผมก็เห็นเริ่มทยอยกลับมาซ้อมกันได้แล้วในเกมถัดไปครับเมืองทองจะเปิดบ้านเจอกับลำปาง FC ที่มี3แต้มไปแล้วล่าสุดโปรแกรมมีการเลื่อนนะครับก็เน้นย้ำว่าเป็นข่าวที่ไม่ได้ใหม่แล้วครับแต่ว่าผมย้ำหน่อยเผื่อใครยังไม่ติดตามข่าวสารมาฟังช่องคิดไซโค้งก็อาจจะได้รับฟังว่าเสาร์นี้อย่าไปนะครับบอลเขาเลื่อนไปเตะวันอาทิตย์ครับทางเมืองทองเนี่ยยื่นเรื่องไปลำปางเองก็ไม่ขัดข้องครับยินดีเลื่อนให้ไทยลีกก็อนุญาตเพราะว่าวันเสาร์เนี่ยบริเวณเมืองทองธานีครับมันมีคิวงานคอนเสิร์ตหลายงานถ้าใครไปจะรู้นะครับว่าถ้ามันมีการจัดงานหลายอย่างโดยเฉพาะคอนเสิร์ตเนี่ยแล้วมีบอลเตะด้วยโอ้โหรถติดวิบัตินะครับเอาจริงๆเลยเตือนอีกครั้งบอกคนที่จะไปดูด้วยนะครับว่าอย่าไปวันเสาร์ให้ไปวันอาทิตย์เพราะถ้าเกิดไปวันเสาร์นะครับไปผิดวันนี่เขินกันตัวงอเลยนะครับส่วนรายละเอียดของตั๋วปีของทีมนะครับที่แฟนๆก็มีเริ่มบ่นกันบ้างว่าเฮ้ยทำไมมันแพงขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเพิ่มเงินแต่ทำไมสุดท้ายคุณไม่มีการปรับปรุง facility ในสนามเลยเก้าอี้นู่นนี่ก็เก่าเหลือเกินต้องยอมรับนะครับว่าราคาตั๋วของเมืองทองเนี่ยมันก็สูงกว่าทีมอื่นในลีกจริงๆแต่ในฤดูกาลนี้ครับทีมก็ไม่ได้ว่าจะไม่ฟังเสียงแฟนบอลนะครับเพราะว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะครับจะมีการเปลี่ยนเก้าอี้ที่นั่งของแฟนบอลในสนามหลังจากที่อันเดิมเนี่ยโอ้โหสีมันจางหมดแล้วครับมันไม่ได้จางเดียวนะครับมันโดนแดดเลียเนี่ยมันกรอบด้วยก็เป็นว่าหลายๆคนนั่งอาจจะบอกว่าไม่สบายนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องไปเพราะสนามนี้มันเป็นสนามที่ ไปสะดวกในการดูบอลและมีกิจกรรมทำก่อนที่จะเข้าสนามบอลด้วยแต่เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยเปลี่ยนทีละโซนนะครับต้องเข้าใจได้ว่าภาพรวมตอนนี้ฟุตบอลไทยณปัจจุบันงบประมาณในการทำทีมต้องใช้อย่างจำกัดจำเขี่ยประหยัดหน่อยใช้เงินแบบชาญฉลาดอย่าลืมนะครับเรื่องของสปอนเซอร์เองเนี่ยสโมสรหลายทีมก็โดนลดเงินก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปเพื่อให้ลีกมันเดินต่อไปได้เงินสนับสนุนไทยลีกงวดสุดท้ายนะครับของฤดูกาลที่แล้วเนี่ยตอนนี้บอลเตะไปแล้วซีซั่นใหม่ผ่านไปแล้ว1เกมยังได้ไม่ครบเลยนะครับจาก5ล้านเนี่ยได้มาแค่ครึ่งเดียว2ล้าน5ตอนนี้เอาเป็นว่าประคองให้มันเดินไปได้ทางฤดูกาลในภาพรวมไปก่อนแฟนบอลก็อดใจรอนิดนึงนะครับถือว่าเงินส่วนนี้เนี่ยจะไปช่วยในการที่จะให้สโมสรเอาเงินมาปรับสิ่งอำนวยความสะดวกในสนามให้กับแฟนฟุตบอลส่วนใหญ่เนี่ยจะไปขึ้นราคากับตั๋ว VIP นะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่อาจจะต้องแบกรับภาระตรงนี้หน่อยแต่ผมเชื่อว่าถ้าผมช่วยกระจายข่าวว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนเก้าอี้ผมเชื่อว่าหลายคนยอมจ่ายนะครับเพื่ออยากเห็นการเปลี่ยนแปลงให้ภาพรวมของสนามมันดูดีขึ้นและผมเชื่อว่าสนามเนี่ยยังไงคนมันไปอยู่แล้วล่ะครับขอเพียงแค่เอาใจแฟนฟุตบอลหน่อยที่เขาควักเงินซื้อตั๋วไปดูคุณในทุกๆแมตช์นะครับพูดถึงงบประมาณครับจะไม่พูดถึงทีมนี้ไม่ได้เลยลำปาง FC งบน้อยสุดในไทยลีกนะครับแต่เปิดหัวด้วยการเก็บ3แต้มกับหนองบัวพิชยะทีมพี่ทีมน้องที่ต้องพูดอย่างนั้นเพราะว่าสนับสนุนโดยพิชยะเหมือนกันซึ่งแน่นอนแล้วครับนักเตะของลำปางก็เป็นนักเตะของหนองบัวนี่แหละครับเป็นกลุ่มพวกเยาวชนที่ปั้นขึ้นมาและยังไม่ได้ใช้งานแต่เล่นกันเต็มที่ภาพมาชัดเจนเลยนะครับหลายคนดูอยู่ทางบ้านก็เห็นอยู่ไม่มีสูเอียไม่มียอมกันแน่นอนการเล่นของลำปางเป็นไปตามคาดเลยครับพวกเขาเน้นวิธีการในแบบแผนของเขาเน้นแท็กติกความฟิตวิ่งสู้ไล่ pressing ตั้งแต่แดนบนพอ press แดนบนเสร็จกองหลังของหนองบัวตัวใหม่มาก็ยังไม่ลงตัวยังปรับตัวไทยลีกไม่ได้โอ้โหลูกเตะสาดยาวต่างๆนะครับเจอบีบแดนบนไปสาดขึ้นบนจุดเด่นของหนองบัวที่เคยมีก็คือกองหลังสาดบอลมีจุดหมายกองหน้าอย่างแฮบิตันเก็บบอลได้เสร็จก็มีตัวเติมพักบอลดึงเวลาได้แต่ณวันนี้ครับกองหน้าตัวใหม่อย่างมาลอนสไตล์การเล่นครับไม่เหมือนกับที่เป็นแฮมิลตันเลยครับคนละเรื่องเลยผมบอกครับตอนนี้คือปัญหาหลักเลยนะครับเพราะว่าความฟิตเนี่ยมันเรียกกันได้ครับ 3-4 เกมก็ว่านไปแต่กองหน้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่ยิงเนี่ยความมั่นใจมันก็จะไม่มาจุดสำคัญตรงนี้ครับด้วยสไตล์การเล่นของหนองบัวที่โค้ชวางทำไว้ในซีซั่นก่อนมันยังคงเป็นเหมือนเดิมแต่ตัวผู้เล่นที่มาเติมเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสุดท้ายเนี่ยการสเกลมาอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์หรือเปล่าเป็นสิ่งที่อาจจะต้องมีการนับหนึ่งกันใหม่ในช่วงเลข2อันนี้ผมบอกว่ามีความเป็นไปได้แต่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าแฮมิลตันซัวเรสเนี่ยตอนแรกจะไม่อยู่ในแผนเหมือนกันสุดท้ายโค้ชวางก็มั่นใจในตัวของนักเตะแล้วก็ใช้งานมาจนเป็นดาวซันโวอันนี้แค่พูดว่าเราเห็นจากเกมแรกมันมีอะไรกันบ้างกลับมาที่ลำปางนะครับนักเตะที่ลำปางใช้11ตัวแรกมีตัวใหม่ลงสนามเพียงแค่3คนเท่านั้นชัยชนะเกมนี้ก็ทำให้นักเตะและทีมงานได้รับเงินอัดฉีดไป 100,000 บาทด้วยกันนี่มันคือจำนวนเงินที่ไม่ได้เยอะเลยนะครับสำหรับเงินอัดฉีดในศึกไทยลีก1แต่ มันเป็นขวัญและกำลังใจครับให้กับนักเตะอย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ถือว่าคุ้มค่ามีเงินน้อยก็ต้องใช้แบบชาญฉลาดนะครับอัดฉีดบ้างมีเงินโบนัสบ้างนี่คือเรื่องสำคัญในวงการฟุตบอลแม้แต่ทีมในระดับโลกเขาก็มีสัญญาระบุเหมือนกันนะครับว่าจะมีโบนัสในการลงเล่นพาทีมชนะยิงประตูได้จ่ายเท่าไหร่หรือว่าคว้าแชมป์ต้องในเงินเท่าไหร่ของไทยลีกเราอาจจะไม่ใช่แบบนั้นทุกทีมแต่อย่างน้อยครับมีอัดฉีดเป็นเกม by เกมไปให้นักเตะเอาเงินไปหารแบ่งกันก็ถือว่าไม่เลวครับและถึงแม้ว่าทีมจะงบประมาณในการทำทีมมีแบบจำกัดจำเขี่ยแต่พวกเขาก็หาทางออกครับคือการขายของครับของที่ระลึกในวันแข่งขันจะมาช่วยแบ่งเบาภาระหนี้สินของสโมสรและค่าใช้จ่ายได้ยิ่งปีนี้ครับในฤดูกาลนี้เนี่ยแฟนบอลเข้าสนามได้เต็มความจุแล้วนะครับบัตรเข้าชมของลำปางเนี่ย150 บาททุกที่นั่งและก็ชุดแข่งที่ประธานสโมสรนะครับเฮียยื้อเนี่ยลงมาขายเองเลยนะครับจนยอดขายหน้าช็อปแล้วก็สั่งออนไลน์เนี่ยเกินกว่า 4,000 ตัวไปแล้วเอาเป็นว่าน่าจะมากกว่ายอดขายตอนเล่นในลีกรองรวมกัน 2-3 ฤดูกาลเป็นอย่างต่ำผมว่าและที่บางคนบอกว่าเฮ้ยเฮียยื้อประธานสโมสรเนี่ยไปยืนขายเสื้อไปนั่งขายเสื้อในสร้างภาพหรือเปล่ามันเป็นจังหวะบังเอิญพอดีนะครับเพราะว่าทีมข่าวของเมนสแตนเนี่ยเขาตั้งใจจะไปสัมภาษณ์โค้ชสวยหรือว่าโค้ชต้นสุกิจโยธีกุนซือของลำปางแต่ว่าระหว่างรอตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไปเห็นว่าเฮียยื้อเนี่ยกำลังเตรียมเสื้อในการขายอยู่พอดีเขาก็เลยถ่ายมาเป็นคอนเทนต์แต่สุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยคอนเทนต์นี้มัน impact พอสมควรเหมือนกันเพราะมันกลายเป็นภาพที่ออกมาแล้วเนี่ยผมย้อนนึกถึงลีกภูมิภาคครับเมื่อประมาณ10 กว่าปีก่อนมันเป็นแบบนี้เลยครับประธานสโมสรทำงานแทบทุกอย่างคือทีมมันก็อยู่ได้ในแบบของมันครับอยู่ตามอัตภาพอยู่ตามบริบทของมันไม่ต้องไปมืออาชีพสูงสุดหรอกครับคือ club licensing เนี่ยมันมีให้ทำข้อไหนทำได้เราทำแต่ส่วนไหนเราช่วยได้ร่วมมือได้เราก็ช่วยกันทำนี่แหละครับคือความเป็นไทยที่บางครั้งแน่นอนมันอาจจะไม่ถูกมองว่ายังไม่ได้เป็นมืออาชีพ 100% แต่อย่างน้อยครับทุกอย่างมันเดินไปได้มันต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือหรือแม้แต่ประธานสโมสรนะครับถ้าถอดหัวโขนออกได้ว่าเฮ้ยฉันไม่ได้เป็นผู้บริหารท่านสามารถทำได้ทุกอย่างเรื่องแบบนี้มันก็จะเกิดขึ้นนะครับและมันกลายเป็นว่ากระแสตอบรับคนดูทั้งในและนอกสนามผมว่ามันเกินคาดนะเพราะว่ายอดจองเสื้อเนี่ยระดับนี้ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับในเกมแรกและผลงานดันออกสตาร์ทดีอีกครับโอ้โหโบนัสในการขึ้นชั้นนี่ก็ถือว่ายิ่งกว่าถูกหวยแล้วเกมแรก3คะแนนและเป็น3คะแนนในประวัติศาสตร์และเป็น3คะแนนเกมแรกในบ้านโอ้โห story มันโคตรได้นะครับและเกมต่อไปมันต่อยอดได้อีกแน่นอน3แต้มตรงนี้ครับสำหรับทีมน้องใหม่โปรแกรมของลำปางหลังจากนี้หนักเหมือนกันนะครับไปเยือนเมืองทองและก็จากนั้นเนี่ยกลับมาในบ้านรับมือกับแบงคอกเอาตามชื่อชั้นครับหลังจากนี้เรามองไปเลยนะครับว่าโอกาสไม่มีแต้มก็มีความเป็นไปได้แต่พอตุน3แต้มไว้ก่อนมันโล่งครับเพราะว่าถ้าเกิดแพ้3เกมแรกเนี่ยโอกาสที่จะเรียกขวัญและกำลังใจในการที่จะมองว่าเฮ้ยเราจะรอดได้ไหมในช่วง5เกมแรกเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากเขามองว่า5เกมแรกถ้ามี9แต้มสมมุตินะครับจุดสำคัญคือมองถึงการรอดได้เหมือนกันนะครับผมก็บอกเลยว่าชัยชนะต่อไป ในเกมในบ้านของลำปางมันคือประวัติศาสตร์และความภาคภูมิใจของสโมสรและตัวนักเตะและก็ตัวของแฟนบอลด้วยครับผมถึงบอกว่าดื่มด่ำกับภาพแบบนี้ครับผมบอกเลยว่าคุณคือตัวแทนที่หลายๆทีมอิจฉาครับใช้งบแค่นี้ขึ้นมาได้อย่าไปสนใจนะครับว่าเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอมไปเอาตัวหนองบัวมาเดี๋ยวเขาจะดึงกลับหรือเปล่าก็ถามไปแล้วนะครับว่าต่อให้ใครฟอร์มดีหนองบัวไม่มีการดึงไปใช้ในเลข2แน่นอนนะครับสัญญาอยู่จนจบซีซั่นนี้สำหรับนักเตะของลำปางทุกคนที่เป็นนักเตะของหนองบัวส่งมาให้เล่นเล่นที่นี่จนจบหนองบัวใช้ของเขาไปลำปางเติมเต็มนักเตะได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่าแต่ช่วงนี้ต้องยอมรับว่าขุมกำลังมันยังดีเพราะ1มันยังสด2คือตัวหลักที่เล่นเนี่ยมันยังไม่เจ็บเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวหลักเจ็บการยืนระยะสำคัญและช่วงฟอร์มตกถ้าคุณไม่สามารถกลับมาได้โดยเร็วนี่แหละครับคือปัญหาของทีมน้องใหม่นี่คือจุดที่ลำปางต้องผ่านไปได้ส่วนความเคลื่อนไหวของ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับเล่าให้ฟังไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวจะต้อง preview เขาอีกอยู่แล้ว AFC Champions League รออยู่ครับภารกิจใหญ่เดินทางถึงญี่ปุ่นแล้วไปตั้งแต่กลางดึกในคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาช่วงเช้าวันจันทร์ก็ยืดเส้นยืดสายในสวนสาธารณะตอนนี้ก็ซ้อมแล้วนะครับต่อในช่วงเย็นไปแล้วก็ซ้อมต่อเนื่องมีเวลาประมาณ 3-4 วันนะครับก่อนที่จะมีโปรแกรมลงเตะรอบ 16 ทีมกับคิดฉีจากฮ่องกงในวันศุกร์ที่ 19 สิงหาคมนี้ BG ปทุมตั้งเป้าเลยนะครับซีซั่นนี้ครั้งนี้อย่างน้อยขอรอบ 8 ทีมก็หมายความว่าเกมวันศุกร์ต้องผ่านให้ได้แล้วเดี๋ยวก่อนเกมมาพรีวิวกันครับคิดฉีกับ BG โอกาสมากน้อยแค่ไหนและผมบอกว่าขุมกำลังของ BG อันเนี้ยไม่ใช่ว่ามาอวยกันผมว่ามันมีโอกาสผ่านไปได้จริงๆนะครับและผมก็เชื่อในมือของเทกุซังครับว่าประสบการณ์ยิ่งไปแต่ที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับผมรู้ว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างในแง่ของการจัดการและประสบการณ์ในเกม AFC Champions League และเกมนี้ถ้ามอง ในทุกๆทีมในฝั่งตะวันออกนะครับคิดฉีก็น่าจะเบาที่สุดครับในมุมผมนะถึงแม้จะมียะโฮด้วยแต่สุดท้ายเจอทีมจากฮ่องกงครับเราเคยเห็นฟอร์มเราสเกลได้เพราะเขาเคยเจอทีมจากไทยมาแล้วเหมือนกัน เจอเชียงรายเจอท่าเรือมานักเตะของเขาก็ส่วนใหญ่เป็นนักเตะที่อายุค่อนข้างเยอะด้วยนะครับเดี๋ยวเอามาไล่ฟังซึ่ง BG ก็มีตัวประสบการณ์สูงแต่อายุเฉลี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับพอเทกูซังมาปรับเนี่ยเฉลี่ยก็อายุมัน25 กว่าๆมันก็มีตัวใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันและขุมกำลังที่เราเห็นจังหวะการเล่นวิธีการ ฟุตบอลมันใช้เวลาในการเล่นน้อยลงครับไปถึงข้างหน้าประตูของคู่แข่งซึ่งมันตอบโจทย์กับการเล่นในเวทีเอเชียและถ้าเกิด BG ไปได้ผมก็อยากเห็นนะครับไปรอบลึกๆที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อสร้างประวัติศาสตร์และมันจะเป็นศักดิ์เป็นศรีของประเทศไทยในการที่จะไปช่วย พยุงโควต้า AFC Champions League ในการจัดรอบใหม่ด้วยนะครับว่าโควต้าเราจะเหลือเท่าไหร่ตอนนี้ผมมองไว้มัน1+2แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับเอาว่าคงไม่แค่นี้ก็สวยแล้วครับเพราะผลงานก็ต้องไปดูด้วยว่าทีมในอาเซียนเนี่ยผลงานเป็นยังไงเพราะตอนนี้ใน AFC ครับเนี่ยเขากินคะแนนออกมาเยอะผมก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมถึงไปใช้วิธีการคิดโควต้าเอาถ้วยเล็กมาคิดรวมกับถ้วยใหญ่และทีมไหนเขาไปแข่งขันในถ้วยเล็กเนี่ยเขามีโอกาสได้แต้มเยอะกว่าก็กลายเป็นว่ามันหนักเราเหลือทีมเดียวคือ BG ยังไงก็ต้องเชียร์นะครับถึงไม่ใช่แฟนข่าวของ BG แต่เชียร์ในฐานะตัวแทนสโมสรของไทยเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับปิดท้ายที่เรื่องราวของโครงการการคัดเลือกผู้เล่นนะครับกับ Toyota Junior Football Clinic 2022 สนามที่ 6 ไปจัดที่สุพรรณบุรีจบลงไปเรียบร้อยนะครับนี่คือสนามที่ได้นักเตะกลับมา30 คนในรอบนี้แล้วก็จะไปเอาคัดในรอบสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับคนที่เข้ารอบนะครับประกาศกันหน่อยนะครับรายชื่อมีธนากรเศรษฐสุวรรณคนที่2เนี่ยกฤติพันธ์สมพงศ์คนที่3รุจิภาสยอดนามคนที่4ณชัยทองย้อยคนที่5กฤตภาสทองเมืองพุทธคนที่6ศิลปาการโพเงินคนที่7สิริวัฒน์หวาเอียดคนที่8ปัญญวิทย์เรืองสะคนที่9ภูรินัทเฟื่องฟูพงศ์คนที่10กฤตภักดิ์สิริมานคนที่11กฤติพงศ์สิริกุลชรชัยคนที่12ภัทรดนัยพิพัฒน์ปัญญาคนที่13ปัดลิ้นหล่อคนที่14ภัทรกรหานยิ่งคนที่15ธนกฤษผลิใบคนที่16ภูตะวันพิรุณมาศคนที่17ธนาศักดิ์มากศิลป์คนที่18อัครวีประสมศรีคนที่19พานุพงษ์วันอ่อนคนที่20ปณวัฒน์พงษ์บุญยพัฒน์21ปติญญาเลิศวิวัฒน์ตระกูล22สกลพัฒน์สถิตเทพบัญชา23พงศพัฒน์สุขเกษม24ปิติพลแปลงไทยสงฆ์25รัชตะทองสุข26สตานันเต็มพร้อม27ศิรสิทธิ์ทรัพย์สิน28ชิสุนุพงศ์สุวรรณศักดิ์29พีมสิทธิ์ชาวลิตและ30เตชินโรจน์ขจรณภาลัยผู้ที่มีรายชื่อที่ผมอ่านไปเนี่ยนะครับเข้ารอบสุดท้ายไปคัดกันวันที่27สิงหาคมนี้ที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรียินดีทุกคนนะครับหวังว่าจะเป็นผู้เล่น46คนสุดท้ายที่สามารถเป็นตัวแทนไปเล่นกับฟุตบอล15ปีทีมชาติไทยในอนาคตได้นะครับอ้าวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังยังเหลืออีก 3-4 ทีที่ผมโทรคุยแล้วก็เก็บรายละเอียดมานะครับบางสตอรี่ก็ฟังไว้เป็นข่าวสารเพื่อติดตามเกมต่อไปช่วงนี้ครับขอบคุณด้วยสำหรับโชกุบุสึฟอร์เมนนะครับสะอาดสมาร์ทสปอร์ตสวัสดีครับ